Nemo Shop บริการขายสัตว์เลี้ยงและไอเทมต่างๆใน Build a Zoo มีทั้งสัตว์เลี้ยงทั้งผลไม้แล้วก็มีไข่ด้วยนะ และยังมีบริการกด game pass ไม่ว่าจะเป็น map Build a Zoo หรือว่า map อื่นๆอีกมากมายเลย ทั้งถูกและไวแอดมินบริการดี ใครสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับผม อ่ะก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับมาอยู่กับผม Diw tv นะครับผมทุกคน และตอนนี้เราก็อยู่กันใน map Build a Zoo กันอีกแล้วนะครับผมทุกคนและเดี๋ยวในวันนี้เนี่ยนะครับทุกคนผมเนี่ยนะครับผมก็จะมานะครับผมทำนะครับสายฟรี vs สายเติมนะครับทุกคนแล้วเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับว่ามันจะโตแตกต่างกันสักแค่ไหนนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะเล่นทั้งสองรหัสนะแล้วมาดูกันนะครับว่าการเติบโตเนี่ยมันแตกต่างกันมากแค่ไหนเนาะโอเคก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับทุกคนแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับโอเคทุกคนถ้าใครกดแล้วเนี่ยก็เดี๋ยวไปรับชมคลิปพร้อมกันเลยดีกว่าโอเคครับทุกคนไปเลย let's go อันนี้ผมก็จะแบบว่าไม่เติมก่อนละกันนะครับคนดูก็เดี๋ยวผมให้มันไม่ห่างกันมากละกันนะครับไม่ได้แบบว่าสายฟรีก็แบบแต่ฟรีอะฟรีเลยนะแต่เติมอาจจะไม่ได้เติมจ๋าขนาดนั้นนะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะต่างกันไหมนะครับให้ทุกคนได้ดูเลยนะฮะมาสายฟรีนะครับตอนแรกก็เริ่มต้นมาเราก็ซื้อไข่อันนี้โอเคแล้วไปวางตรงนี้นะฮะอ่าวางไปเลยตามที่เขาบอกนี่ก็ไข่ฟักไวนะครับปึ๊บได้ตัวอะไรแม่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 ไหนมีตัวอะไรมาครับอืมปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคนะครับผมได้เจ้าแตงโมมาเจ็ดบาทต่อวินะครับโอเคเดี๋ยวเรามาไล่รับของก่อนนะครับโอเคก็ได้รับ Rainbow Potion นะฮะผมอัลบั้มก็นี่มีไข่พื้นฐานนะครับโอ้โหคือมันดูโล่งๆโจ้งๆไงไม่รู้ว่าคนดูนะครับมันดูโล่งๆอ่ะโอ้โหนี่นะครับก็ต้องเดินเก็บเงินนะครับแล้วก็มาเก็บเงินซื้อไข่อ่าเราก็ต้อง buy ไปเลยนะครับผมเดี๋ยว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 รอไข่อีกใบหนึ่งนะครับที่เป็นหนึ่งร้อยโอ้โหมีแต่หกร้อยมาโอ้นี่ไงซีซั่นสองที่จะอัปเดตยังมาวันที่สิบเอ็ดนะครับออกไปก่อนโอเคยังไม่มีไข่มาเราเอาไข่ใบนี้ไปวางก่อนนะฮะนี่ปึ๊บอ่าวางใบที่สองหลายๆคนเนี่ยถามว่าจะทำสัตว์ใหญ่ยังไงนะครับก็ต้องวิ่งมาที่หน้าบ้านแล้วก็ใช้เงิน สามหมื่น เพื่อปลดล็อกนะครับผมเผื่อใครยังไม่รู้นะเออนี่ปึ๊บเปิดไข่ไปเลยตัวที่สองตัวดีๆมาหน่อยได้ไหมปึ๊บตัวอะไรโอเคครับแตงโมเหมือนกัน <laughs> จะแตงโมทั้งคู่นะไม่ได้นะฮะโอเคเราไปดูดีกว่าเอ้ยมันมีอะไรขึ้นตรงมังกรนะครับเราไปดูกันโหสายฟรีก็แลดูลำบากอยู่นะโอเคเดินมาปึ๊บปึ๊บโอเคแสดง quest นะครับอันนี้ไม่ใช่แล้วก็เราต้องคุยยังไงอ่ะอันนี้เหรอแสดงเหตุการณ์ไม่ใช่หายยังโอเคหายแล้วนะครับก็ไม่มีอะไรให้กูไปคุยทำไมก็ไม่รู้นะครับเราได้เงินมาเป็นเจ็ดร้อยเอ้ยมีไข่ใบใหม่ไหมอ่ะโอเคไข่หกร้อยมาแล้วครับมาแล้วครับทุกคนบอกเลยว่าอาณาจักรบ้านเรามันต้องใหญ่โตฟักสิบ สิบแปดวิอ่าก็ไม่นานมากพอหลังๆนะครับไข่แบบว่าระดับแบบโหดๆงี้นะฮะโอ้โหแม่งฟักทีโคตรนานอย่างนานเลยนะครับสิบห้าชั่วโมงอ่ะทุกคนไข่หนึ่งถ้าไม่มี game pass นะครับกับ potion เนาะโคตรนานโอเคฟักบาย นี่นะครับกดฟักฟึบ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 ขอตัวดีๆหน่อยโอ้แพ็คเริ่มต้นไม่เอานะครับ เปิบโอเคอ่ะฮะ โอ้โหเจ็ดวิเหมือนกันโอ้ยเพื่ออะไรเนาะเอ้ยหกร้อยหกร้อยหกร้อยอย่าเพิ่งไปซื้อไข่โอเคทันนะครับโอเคยังทันนึกว่าจะไม่ทันซะแล้วโอเคนะครับเฮ้ยหรือเราแบบว่าเดี๋ยวเราเปิดใช้ potion เนาะเออเดี๋ยวเราเปิดใช้ potion โอเคเดี๋ยวก่อนเราเก็บเงินก่อนครับตุนไข่ไว้ มาตุนไข่ไว้โอ้โหเงินมันได้ช้าอะไรอย่างนี้โอเคได้หกร้อยแล้วอุ้ยนี่ สี่พันแปดร้อย สีทองหายากแต่เรายังไม่มีเงินน่ะ อย่าพึ่งแล้วกันอ่ะวางไปนะครับ ลำบากหน่อยนะทุกคนสายฟรีคือเราก็ต้องค่อยๆเล่นแบบนี้ไปนะครับแล้วดูการปลดล็อกสะพานเลื่อนนะ สี่พัน โอ้โหขั้นต่อไป สี่พัน ว่ะ มันก็ค่อนข้างที่จะลำบากนิดนึงนะสำหรับสายฟรีพอเราได้แต่มองบ้านเขานะที่มีเงินหลักบีอ่ะเอออยากไปจุดนั้นจัง อยากกลับไปเข้ารหัสหลักแล้ว <laughs> โอ้รู้สึกเป็น newbie เราต้องเปิดแบบคนดูถ้าเราไม่เปิดนี่เงินเราจะช้ามากเลยนะครับนี่ต้องเปิดไปก่อนนะอู้ยี่สิบห้าบาทมากับเท่าไหร่สิบเอ็ดโอเคโอเคอุ้ยมีให้ตกปลาตรงนี้ด้วยนะครับ มีให้ตกปลาตรงนี้โอ้โหแต่ยังตกไม่ได้อ่ะยังไม่มีเบ็ดเลยด้วยซ้ำนะครับใกล้แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะซื้อไข่ สามพัน มาวางนะฮะมาเงินมาแล้วขอไข่ สามพัน หน่อยซิ ไข่ สามพัน จัดมาครับอือหือมาแล้วแล้วผมขออนุญาตเปิด potion เลย ขออนุญาตเปิดเลยนะครับห้านาทีนะฮะจัดไป potion เพื่อไข่เราฟักไวนะครับนี่สามสิบวิเอง มาแล้วเราก็เก็บเงินจากเจ้าตัวเล็กๆอ่านะครับนี่ได้เงินคูณด้วยโอ้โหอย่างเยอะหุยหกพันโอ้ไม่ทันนะครับโอ้โหเสียดายมันปิวไปแล้วไม่ทันนะครับ โอเคได้ สี่พัน อุ้ย สี่พัน ทุกคน สี่พัน แล้วเราอัพรางเลื่อนนะครับนี่ไปเลยขั้นที่สองนี่ปลดล็อกแล้วนะครับผมมาผมปลดล็อกรางเลื่อนเรียบร้อยนะครับไข่ตัวนี้จะฟักได้ยังโอเคหนึ่งวิทุกคนเราเปิดขอให้ตัวละร้อยขึ้นเพราะว่าเราใช้ potion ไปแล้ว ยังไงครับผมปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แมะ อุ้ยตัวยี่สิบห้าว่ะโอ้โหได้ตัวแก่โหไม่ได้ดีขึ้นเลย <laughs> ได้ตัวแก่อ่ะโอเคแต่ไม่เป็นไรนะครับโอ้โหสามหมื่นหก โคตรแพงแสนสองอุ้ยมันมันเริ่มออกมาแล้วว่าแบบว่าใครหลักแสนน้ำเงินกูยังอยู่หลักพันแต่ใครหลักแสนมาจะรั่วโอเคผมมีเงินหกพันแล้วนะฮะโหเงินโหไข่มัน <laughs> มีแต่ไข่แพงๆอ่ะคนดูดูดิซื้อไม่ได้เลยอ่ะโอ้มีถึงหนึ่งล้าน หนึ่งล้านเดียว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  มันล้านหนึ่งเลยเหรอเพ่ โห ไม่ธรรมดานะเนี่ย ทำไมมันโอ้โหมันแพงจังวะนะครับโอ้โหไข่หกร้อย มีไข่แบบหลักพันมาไหมขอไข่หลักพันได้ไหมครับ โอ้หกล้านนะครับโอ้โห ใครจะไปซื้อไหวโอ้ย ซื้อไม่ไหวดอกเด้อมันแพงเกินไปนะครับโอเคแต่ตอนนี้เงินผมก็อยู่ที่หมื่นห้าอุ้ยเราซื้อไข่นี้ได้ไข่หิมะนะครับผมโอเคโอเค วางเลย วางเลยนะครับปึ๊บสี่นาทีนะฮะโอ้โหไข่นี้ก็ฟักนานอยู่นะตั้งสี่นาทีอันนี้ผมจะลองเล่นแค่ประมาณแป๊บเดียวนะครับเดี๋ยวทุกคนต้องดูความแตกต่างเนาะอันนี้ก็ยังอยู่ในโหมดสายฟรีนะครับผมบอกเลยว่าดูๆแล้วเนี่ยสายฟรีมันจะเดินช้ามากนะครับทุกคนถึงเราจะจ่อหน้าจอแค่ไหนนะแต่ผมว่ามันนานแน่ๆนะอุ้ยต่อไปใช้ สองแสนนะครับโอเคเราก็ต้องไล่เก็บเงินนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมโอเคเราก็เก็บไปเดี๋ยวเรารอไข่นี้ฟักดีกว่าครับคนดูว่าจะได้ตัวดีไหมนะฮะโอเคไข่สามใบนี้ผมว่าเราก็น่าจะได้เปิดพร้อมกันนะครับโอเคตอนนี้เงินหมุนเวียนแล้วก็เกินหลักพันแล้วนะฮะแบบหลักพันหลักหมื่นเลยอ่าโอ้โหแบบเริ่มมาเริ่มมานะครับอันนี้ก็เล่นมาได้ประมาณเกือบสิบนาทีนะโอ้ยก็ได้ประมาณนี้นะครับโอเคแต่ถือว่าช้านะช้ามากนะครับเดี๋ยวเราจะลองเปิดไข่นะครับทุกคนคือสำหรับสายฟรีนะครับมันไม่ค่อยมีอะไรมา support เลยนะครับคือถ้าแบบสายเติมเนี่ยอย่างน้อยเขาก็ยังมีเปิดไข่ไวขึ้นนะครับแล้วก็ได้เงินอันนี้อีกนะครับแล้วก็ถ้ามี วี พี ก็ได้เหรียญอีกโอ้โหเยอะนะครับเออแต่สายเติมที่ผมเอามาอย่างที่บอกผมจะสายเติมแบบไม่ได้จ๋านะถ้าจ๋าแบบมันจะไวมากนะครับแต่จะเป็นยังไงเดี๋ยวต้องรอลุ้นนะเออรอลุ้นรอลุ้นนะครับอันนี้เราเล่นแบบสายฟรีฟรีแบบฟรีเลยนะครับไม่ได้มีอะไรเลย นะครับฟรีแบบฟรีจ๋าจริงๆโอเควางไข่ตอนนี้เราก็แบบเริ่มมีเงินที่จะซื้อไข่พวกนี้ได้แล้วนะครับ เราก็ซื้อมานะฮะอันนี้อยู่ช่วงตุนไข่นะครับดูซิว่าตัว rare จะออกที่เราบ้างหรือเปล่าอุ้ยเอามาไข่สามร้อยผมขอ ขอเหมาหมดเลยละกังขอเหมาหมดเลยละกัง วางครับ โอเควางเออตรงไหนยังว่างอยู่ไหมไม่มีโอเคเราเริ่มวางตรงนี้เลยแหม่โอเคจัดบ้านให้ดูดีหน่อยนะฮะ นี่เดี๋ยวเราน่าจะได้เปิดพร้อมกันนะครับทุกคนไข่พวกนี้เนาะโอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาเปิดไข่กันเลยนะครับโอเคเริ่มจากไข่พวกนี้ก่อนแล้วกันนะฮะโอเคดูซิว่าจะเป็นยังไงเปิดมา มีตัวดีๆไหมแม่สิบสอง แปด เจ็ดสิบเก้าอุ้ยมีหมาออกโอเคครับเปิดไข่นี้เปิบเปิบตัวดีๆมาหน่อยเฮ้ยติดสถานะต้องมาแล้ว ปึ๊บมีตัวหลักหมื่นไหม ปึ๊บเท่าไหร่กันอะสิบสอง เก้าสิบหก หกสิบเอ็ดโอ้โห ทำไมมันเกลืออย่างนี้ครับคนดู มันเกลือมากนะครับโอ้สายฟรีผมบอกเลยว่าเหนื่อยครับ เหนื่อยฮะแต่เล่นได้ไหมได้ครับแต่ใช้เวลามากผมว่าการที่จะขึ้นมาแบบว่า มาถึงพวกนี้นะครับก็ใช้เวลาเป็นอาทิตย์นะเอาจริงๆนะครับถ้าไม่เติมผมบอกเลยว่าใช้เวลาเป็นอาทิตย์นะฮะเออถ้าแบบคนยิ่งไม่มีเวลาเล่นด้วยนี่หูยหนักเลยนะครับแต่ถ้ามีเวลาเล่นเนี่ยก็เต็มที่นะถ้าแบบเล่นแบบบ้าๆเลยก็ สามสี่ วันเนี่ยครับก็เริ่มตามทันเนาะเออถ้าเล่นบ้าๆนะครับแต่ว่ามันก็มีเวลาการฟักไข่อ่ะผมว่ามันอาจจะช้าเพราะว่าการฟักไข่นี่แหละคนดู แบบไข่ใบหนึ่งมันสิบห้าชั่วโมงยิ่งไม่ได้เติม game pass ไข่หรือแบบใช้ potion นี่หูยาวนะครับยังไงก็ยาวนะฮะแต่นี้ก็เริ่มแต่หลักหมื่นนะผมว่าเล่นไปเรื่อยๆก็ อาจจะต้องใช้เวลามากๆนะครับกว่าจะขึ้นไปนะครับโอเคสายฟรีเนี่ยทุกคนดูนะเล่นมาประมาณสิบนาทีนะสิบนาทียี่สิบนาทีเนี่ยประมาณนี้นะก็ได้ประมาณนี้นะครับเงินก็แตะ ห้าหมื่น อยู่นะเออถ้าเล่นอีกสักแป๊บหนึ่งนะสักชั่วโมงสองชั่วโมงก็อาจจะแตะหลักแสนไปนะครับผมว่าประมาณนี้โอเคผมว่าทุกคนคงอยากดูสายเติมแล้วแหละนะครับว่ามันจะต่างจากสายฟรียังไงโอเคทุกคนเดี๋ยวเราก็ไปดูสายเติมกันเลยนะโอเคไปเลย let's go โอเคนะครับทุกคนแล้วเราก็มาถึงสายเติมนะครับเดี๋ยวผมจะเติมโดยใช้นะครับทุกคนเว็บไซต์ของ Nemo Shop นะครับทุกคนโอ้โหร้านนี้นี่ร้านดีเลยนะฮะมีบริการหลายอย่างนะทุกคนนะโหไม่ว่าจะเป็นดูดิ Grow a Garden นะครับเก้าสิบเก้าคืนในป่านะครับผมหรือจะเป็น Plants vs Brainrot Brainrot อะไรนี่แหละนะครับเออหรือจะ Build a Zoo ที่เราเล่นอยู่แบบฟิตโอ้โห Blox Fruits มีหมดเลย Grow a Garden ก็มีนะครับทุกคนไปแต่เราเนี่ยจะซื้อบริการก็คือว่าใช้ Build a Zoo นะครับโอเคเดี๋ยวเรากดเข้าไปเลยนะฮะร้านที่ผมซื้อไปนะครับทุกคนนั่นก็คือเซตนี้นะครับผมสองร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทนะครับทุกคนแล้วเราจะได้นะครับทุกคนจำนวนเนี่ยผลิตเงินทั้งหมดหนึ่งล้านสี่แสนต่อวินาทีแต่ผมได้ทำการซื้อไปแล้วนั่นเองนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงเนาะผมเติมแค่นี้เลยนะครับพวกเกมพง game pass ผมจะไม่เติมนะครับทุกคนอันนี้ให้ดูเลยว่าแบบเติมแค่ตัวมานะครับ game pass ไม่เติมเดี๋ยวจะดูกันว่าความไวนะครับทุกคนจะเป็นยังไงโอเคเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยโอเคไปเลย let's go โอเคนะครับทุกคนและตอนนี้เราก็มาอยู่กันในรหัสที่เติมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนอ่าเราก็ได้นี่ครับทุกคนมาทั้งหมดนะครับผมสิบตัวนั่นเองนะครับนี่มาเดี๋ยวเรามาเริ่มวางกันเลยดีกว่านะครับผมโอ้โหมาอยู่ในรหัสสายเติมนะฮะแล้วผมบอกเลยว่าผมไม่เติม game pass เลยด้วยนะครับทุกคนเนี่ยพวก game pass แบบว่าเพิ่มโชค วี ไอ พี เหรียญนะครับหรือแบบโชคผมไม่เติมผมจะเติมแค่สัตว์เลี้ยงให้ทุกคนดูว่าจะเป็นยังไงแต่ผมบอกเลยว่าไวแน่นอนโอเคครับวางไปฮะนี่ครับผมโอ้โหแค่สองร้อยเจ็ดสิบเก้าผมบอกเลยนะครับว่าอยู่และนี่ Nemo Shop ยังมีบริการ game pass อีกนะครับทุกคนใครที่อยากได้ game pass สามารถกดได้เลยราคาถูกและได้ไวมากนะครับโอเควางไปก็ทั้งหมดสิบตัวนี่นะครับโอ้โหแค่เห็นแค่นี้มันก็ชนะแล้วไหม <laughs> นะครับอันนี้สิบตัวโอเคเราเดินเก็บเงิน ปืบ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 นี่ครับคนดูเดินเก็บเงินขึ้นมายี่สิบสี่ล้านนะครับโอ้โหอันนี้แค่เติมแค่ตัวละครอะนะครับเราก็สามารถนะครับปลดล็อกสายพานนะฮะไปได้ถึงเท่าไหร่ปึ๊บอุ้ยไปถึงขั้นตำนานอะไปถึงในตำนานอะนะครับทุกคนภายในแค่ไม่ถึงสิบวิหลังจากวางตัวนะครับโอ้โอเคซื้อไข่ให้มันหน่อยนะครับเออซื้อไข่ให้มันหน่อยอ่าหลักสิบเรามีตั้งสิบล้านแล้วไปกลัวอะไรเนี่ยซื้อล้านหนึ่งไปนะครับผมอย่าไปกลัวนะฮะโอเควางปึ๊บเขาให้นะครับผมเออแต่มันจะฟักไข่นานนะโอเคเราก็เดินเก็บไปนี่ฮะเก็บไปปึ๊บได้ร้อยล้านเอาคนถูกได้ร้อยล้านแล้วนะครับแล้วก็ปลดล็อกอีกนะครับผมโอเคต่อไปขั้นศักดิ์สิทธิ์แปดร้อยล้านนะฮะโอ้วันเดียวไม่ถึงวันด้วยนะครับแป๊บเดียวดีกว่าใช้คำว่าแป๊บเดียวนะฮะได้ได้เงินเท่าไหร่ต่อวิเราดูกันหนึ่งล้านสี่แสนต่อวิอ่ะอ่ะกลมๆนะครับชิวๆอย่างงี้โอ้โหนี่ครับเดินเก็บเดินเก็บปึ๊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 บแป๊บเดียวสองร้อยล้านนะคนดู เฮ้ย มันจะเวอร์เกินไปนะนี่นะครับโอ้แต่ไข่พวกนี้มันฟักนานนะครับหลายนาทีเนาะเออผมก็เลยยังไม่ได้ซื้อมาวางไว้ให้ดูนะครับหลายนาทีหลายนาทีนะครับเราก็ต้องสานต่อเนาะโดยการมาฟักไข่พวกนี้นะครับเออแล้วก็เล่นต่อไปเรื่อยๆคือเราก็ต้องรอหิมะมานะทุกทุกคนรอสถานะหิมะมานะครับแล้วก็เอ้ยนี่เราปลดล็อกด้านหลังได้นี่ลืมเลยนะครับนี่ไปปุ๊บยืนยัน ห้าพัน โอเคเราได้เบ็ดตกปลา <laughs> ได้เบ็ดตกปลาแล้วนะครับชิวๆเลยนี้อ๋อนี้ให้ซื้อนะครับแล้วมันก็สอนตกนะครับทั่วไปเออแล้วได้เงินสองทางด้วยนะครับได้ทั้งสัตว์น้ำนะครับแล้วก็ได้ทั้งสัตว์บกคราวนี้แหละมันนะครับบอกเลยว่าแป๊บเดียวจริงๆนะครับใครอยากให้ไวกว่านี้ก็ เติมซื้อ game pass นะครับ game pass นะครับจะไวเนาะเออใช้ game pass ช่วยนะครับพวกฟักไข่ไวนะครับแล้วก็ วี พี บวกเงินคูณเงินนะครับเออโชค lucky นะจะช่วยนะครับแล้วคราวนี้ทุกคนก็พอมีเงินใช่ไหมแล้วก็เก็บเงินนะครับแล้วก็ซื้อพวกไข่ที่มีสถานะเนาะถ้าสถานะหิมะมาเนาะ เออหรือพวกนี้ก็ได้นะซื้อพวกโกพวกอะไรไปก่อนหรือถ้าอยากให้ไวกว่านี้ ทุกคนก็รีบทำโดมนะครับใช้ Robux แล้วสายเติมสุดใช่ไหมนี่เราทำ quest พวกนี้นะครับซื้อพวกนี้เลยทำ quest พวกนี้ปุ๊บพอภารกิจเสร็จข้ามภารกิจข้ามภารกิจนะครับเออข้ามภารกิจไปเลยก็ได้จนเราได้โดมหิมะแล้วคราวนี้ก็แบบว่าสถานะที่ติด snow อ่ะมันจะออกบ่อยนะครับจะออกเยอะแค่นั้นเอง นะครับไวมากนะครับผมเอออาจจะใช้เวลาแค่ สองสาม วันนะครับก็สุดแล้วสุดตีแล้วนะครับโอเคแปดร้อยล้านแล้ว ปลดล็อกโอเค ปลดล็อกถึงขั้นงูแล้วนะครับเพียงเวลาไม่ถึงสิบนาที โหบอกเลยว่ามันมีผลมากนะครับการเติมเกมนี้นะฮะ เออโอเคก็รับนี่ไปด้วยนะ potion นะเราลองเปิด potion ไหมเออเพราะมันจะได้เงินเยอะขึ้นนะครับเพราะว่ามันมีนี่ไงบวกร้อยเงินนะครับ นี่ โอเคเรารอสักแป๊บเอ้ยเราลองเดินเก็บเงินนะครับได้เท่าไหร่ปึ๊บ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 โอ้ได้ทีละสองร้อยล้านอ่ะชิวๆเลยแต่อันต่อไปนี่ถ้าจำไม่ผิดน่าจะแพงนะครับปีซึม สี่หมื่นสองพัน ล้านอันนี้อันนี้ต้องใช้เวลานะครับใช้เวลาพอสมควรเลยอันสุดท้ายนี่ น่าจะแปดร้อย แปดร้อย บี ถ้าจะไม่ผิดนะครับเออต่อไปเราต้องใช้เวลาแล้วนะครับมันจะมาช้าตรงนี้แหละนะครับผมเออตรงนี้ก็เริ่มช้าแล้วแต่ว่าคราวนี้เราก็ไล่ปลดอะไรได้แล้วนี่นี่ครับปลดล็อกนะครับผมชิวๆเลย นี่ครับเออสบายนะฮะ เดินเก็บเงินนะครับเออเล่นแต่หลังจากนี้ก็ต้องใช้เวลาสักนิดหนึ่งนะครับ ในการหาไข่เนาะรหัสผมที่ทุกคนเห็นเล่นนั่นก็แค่เกือบสองอาทิตย์นะเออเกือบสองอาทิตย์นะครับอันนั้น ก็ถามว่านานไหมมันก็ใช้เวลาอยู่นะแล้วผมเล่นแบบว่าแต่ผมปล่อย เอ เอฟ เค แค่แบบว่าค้างคืนข้ามคืนแค่ไม่กี่วันเองเนาะ สองสาม วันนะครับปล่อยไว้แต่อย่างเงี้ยถ้าซื้อมาเราปล่อยข้ามคืนไปก็ ก็นานนะเอ้ยเอ้ยก็ไม่นานเออพูดผิดก็ไม่นานเราก็ซื้อไข่เพิ่มนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยพวกนี้ก็มาก่อนนะครับที่ติดสถานะหิมะให้มาช่วยก่อนเอาตัวหลักหมื่นมานะครับภาวนาให้ได้ตัวหลักหมื่นมาเนาะเออเนี่ยพยายามให้มันออกแบบว่าพวกเนี้ยนะครับนี่นี่หิมะใช่ไหมก็ให้มันออกพวกแมวพวกเสือนะครับ เนี่ยถ้าใครซื้อเพิ่มดวงเพิ่มโชคพวกงูนี่ก็จะช่วยไปอีกนะครับหรือแบบว่า กั้นใจ เอาให้ถึงปริซึมก่อนก็ได้นะมันก็หลังจากปริซึมนี่ผมว่าน่าน่าจะชิลแล้วนะเออหลังจากปริซึมนะครับ แล้วเราก็ซื้อไข่ที่มีสถานะหิมะหลังจากนั้นก็เก็บเงินเนาะเออหรือจะเติมเพิ่มเพื่อความไวก็ได้นะครับอันนี้ไม่ติด <laughs> ถ้าจะเติมด้วยความไวก็ได้นะเห็นรหัสหลักผมตอนแรกๆผมก็เติมแค่เอามากี่ตัววะผมเอามาแค่เจ็ดตัวเองนะครับตัวหลักหมื่นเจ็ดตัวเนาะแล้วก็เผื่อได้หลักแสนมาสองตัวนะครับแล้วก็เล่นมาสองอาทิตย์เนาะแล้วก็เติมพวก game pass เพิ่มอีกเอ้ยไม่ได้เติมด้วยนะ Nemo Shop เนี่ยน่ารักสนับสนุนนะฮะโอ้โหเป็นไงน่ารักที่สุดนะฮะ <laughs> โอเคเงินเราก็พันล้านแล้วภายในเวลาไม่ถึงสิบนาทีนะครับทุกคนก็ดูแล้วกันว่าสายเติมนะครับกับไอ้นี่มันต่างกันแค่ไหนเนาะสายฟรีต่างกันเยอะครับนี่สายเติมไปเงิน หนึ่ง บี แล้วนะฮะไวมาก เปิดปลาเปิบ ได้อะไรโอเคได้ปลาดุกมานะครับปลาดุกฟูเหมือนปลาปักเป้าอ่ะไม่รู้มันปลาอะไรเว้ยนะฮะโอเคก็น่าจะค้างอันนี้นานนะผมบอกเลยว่านานนะครับอืมใครที่อยากเติมก็ร้าน Nemo Shop ได้เลยนะครับมีทั้ง game pass มีทั้งอะไรแล้วได้ไวนะครับผมภายใน หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงก็ได้รับแล้วนะหรือถ้าช้านั้นก็ทักไปทางแฟนเพจนะครับได้เลยนะครับโอเคก็คลิปนี้ก็โอ้โหทุกคนมันเป็นบทสรุปที่ง่ายมากอะนะครับเออก็คือสายเติมเนี่ยจะแบบว่าไวกว่าชาวบ้านเยอะเลยนะไม่ได้ไวกว่าหน่อยนะไวกว่าเยอะมากนะครับดูดิเงินผมแป๊บเดียวพันพันห้าร้อยล้านแล้วนะครับ เอฟ เค คืนนึงนะผมว่าก็น่าจะเกือบถึงปีซึมนะครับเออนะโอเคทุกคนก็คลิปนี้ประมาณนี้นะครับทุกคนคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับอันนี้ยังเติมไม่สุดด้วยนะผมถ้าเติมสุดผมว่า น่าจะโอ้โหสุดกว่านี้นะครับทุกคนโอเคก็เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะวันนี้ขอลาไปก่อนสวีดัสสวัสดีครับผม